การประชุมครม.วันนี้นะคะบรรยากาศไม่คึกคักเหมือนเคยค่ะเนื่องจากมีรายงานว่าเป็นการประชุมนัดสุดท้ายประกอบกับมีรัฐมนตรีหลายรายค่ะได้แจ้งลาในที่ประชุมนะคะไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES และคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ดูเหมือนว่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม2 มิตรยังคงถูกสื่อซักถามนะคะถึงจุดยืนแล้วก็ทิศทางในทางการเมืองว่าจะตัดสินใจอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐต่อไปหรือจะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยตามที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะแต่ดูเหมือนว่าก็ไม่มีคำตอบจากคุณสุริยะนะคะคุณสุริยะใช้วิธีเดินหนีสื่อแล้วก็เข้าที่ประชุมครม.แต่น่าสนใจค่ะมีความชัดเจนจากหนึ่งในกลุ่มสมาชิก2 มิตรก็คือคุณสรวุฒิเนื่องจำนงสสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยคุณสรวุฒิค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองจะลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เตรียมไปเปิดตัวในเร็วๆนี้ค่ะนอกจากนี้ยังมีรายงานว่านอกจากคุณสรวุฒิเนื่องจำนงจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วจากนี้นะคะก็จะมีทั้งคุณสมศักดิ์และก็คุณสุริยะค่ะเตรียมที่จะตามไปเร็วๆนี้นะคะสัญญาณจาก2 มิตรนะคะทั้งคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะว่าจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยดูเหมือนยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาคุณสมศักดิ์ไปราชการที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะปรากฏว่ามีว่าที่ผู้สมัครสสกำแพงเพชรของพรรคเพื่อไทยนะคะด้วยกันถึง4 เขตมาร่วมต้อนรับคุณสมศักดิ์ภายในงานนี้ค่ะแน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับแกนนำของพรรคพลังประชารัฐจนมีรายงานข่าวว่านะคะมีเสียงเรียกร้องให้คุณสมศักดิ์ออกมาแสดงจุดยืนออกมาแสดงความชัดเจนว่าจะอยู่หรือไป การตัดสินใจของคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะนะคะที่จะไปพรรคเพื่อไทยเพื่อร่วมทำศึกในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะย่อมมีปัจจัยหลายด้านที่กดดันเซียนการเมืองอย่างคุณสมศักดิ์เพราะว่าเขาเองก็ไม่อาจอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ค่ะเนื่องจากมีความขัดแย้งกับกลุ่มการเมืองที่อยู่ข้างกายของพลเอกประวิตรขณะเดียวกันค่ะคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะก็ไม่อาจตามบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติได้เช่นกันนะคะแต่การไปเลือกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยค่ะย่อมทำให้ทั้งคุณสุริยะและคุณสมศักดิ์มีที่ยืนที่มั่นคงนะคะเพราะการกลับไปครั้งนี้ค่ะคุณสมศักดิ์จะไปจับมือกับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แกนนำพรรคภาคเหนือนะคะเพื่อช่วยกันฟื้นฟูกลุ่มวังบัวบานให้กลับมามีอำนาจทางการเมืองอีกครั้งค่ะแต่ปัญหาที่รออยู่ข้างหน้านะคะนั่นคือการไปอยู่พรรคเพื่อไทยในครั้งนี้เนี่ยโอกาสที่จะได้เป็นฝ่ายรัฐบาลจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถึงแม้ล่าสุดพรรคเพื่อไทยค่ะได้ประกาศนะคะว่าจะต้องชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ 310 ที่นั่งก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าอุปสรรคหลายด้านค่ะ ยังรอพรรคเพื่อไทยอยู่เช่นกัน ดังนั้นน่าสนใจว่าการตัดสินใจของคุณสมศักดิ์ครั้งนี้ อาจนำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองค่ะ แม้เขาเองจะเคยประกาศนะคะ ว่าเขาไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเป็นแต่รัฐบาล นั่นหมายความว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะพิสูจน์สิ่งที่คุณสมศักดิ์พูดมานะคะ